ท่านนายกอยู่ที่ดาวอสเมื่อวันนี้สิบภารกิจเป็นยังไงเดี๋ยวมารายงาน
ค่ะ
มีการไปขิง เจ้าของสโมสรแมนยูด้วยนะจะบอกให้
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็ยังมีแลนด์บริดจ์ตกลง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเมื่อวานนี้บอกเลย ได้คุยกับผู้บริหารหลายบริษัทนะเขามีความสนใจที่จะมาลงทุน ในโครงการแลนด์บริดจ์ในประเทศไทย
อืม ใช
เห่มือนต้องการจะสื่อความหมายอะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
สื่อความหมายว่าในนั้นในเมืองไทยอ่ะเที่ยวบอกว่ามันไม่คุ้มอย่างง้นอย่างนี้ แล้วทำไมต่างชาติเขาสนใจจะมาลงทุน
อืม
เนี่ย อาจจะต้องการสื่อความหมายอย่างนั้นก็ได้นะ ไอ้ตรงนี้ว่ายังไงนะตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อน
คือท่านนายกรัฐมนตรีทวีตแบบนี้ค่ะ บอกว่านับตั้งแต่โครงการสนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
ประเทศไทยก็ไม่ได้มีโครงการขนาดใหญ่เลยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
Land Bridge จึงถือเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่จะทำให้ไทยก้าวกระโดดไปอีกขั้นได้ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของบ้านเราครับ ว่าเศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ จากการศึกษารัฐบาลคาดว่าเมื่อขับเคลื่อนเต็มรูปแบบ จะเกิดการสร้างงาน สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง และ จี ดี พี ของไทยจะเติบโต ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่า หกจุดเจ็ดศูนย์ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
แล้วข้อความต่อไปล่ะ
วันนี้ได้มีหลายประเทศสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในโครงการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีน ซาอุดิอาระเบีย มาเลเซีย ยู เอ อี โดยบริษัทดูไบพอร์ตเวิลด์มีความสนใจจะมาไทยเพื่อมาดูสถานที่
นั่น นั่นคุณเศรษฐาบอกใช่ไหม
และ
แล้วก่อนหน้านี้เอาฟังที่ตั้งคำถามบอกดูไบเวิลด์ศึกษาแล้วไม่คุ้มเมื่อปีห้าสอง
อ่าอันนี้ท่านนายกบอก
คุณเศรษฐาต้องการจะสื่อตรงนี้ใช่ไหม
เขาสนใจจะมาดูสถานที่และดูรายละเอียดในโครงการเร็วๆนี้ด้วยครับ
นี่เพราะอะไรก็อธิบายขยายความว่าไม่ใช่เฉพาะเส้นทางขนส่งระหว่างสองฝั่งทะเลเท่านั้นหรอก
แล้วก็บอกด้วย ค่ะ
คุณเศรษฐาบอกว่ายังไง
มันยังจะสร้างโอกาสให้กับประเทศในการพัฒนาธุรกิจภาคบริการค่ะ ด้านโลจิสติก ด้านอสังหาริมทรัพย์ และด้านการธนาคาร ในภาคอุตสาหกรรมหลักอย่างเกษตรกรรม ก็จะส่งผลให้เกษตรกร ส่งผลผลิตได้มากขึ้น ในภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม S-curve และการผลิตแบบใหม่ก็จะเติบโตขึ้นด้วย
อ้าวนี่ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างๆก็รัฐมนตรีคมนาคมคน present น่ะ
คุณสุริยะค่ะ
อ่ะ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีแลนด์บริดจ์ท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะรู้แหละถึงเวลาท่านผู้ชม ว่าตกลง ฝั่งที่เขาตั้งคำถาม กับฝั่งที่บอกโอ้ยเขาสนใจแล้วไปห่วงอะไรเขา
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม เพราะคุณเศรษฐาบอกเขาสนใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เขาจะมาด้วย
คำถามก็คือ เขาพูดตามมารยาทหรือเขาสนใจจริงๆอันนี้ก็ต้องรอดูผลที่จะตามมาถูกไหม
ค่ะ
อ่ะมาหรือยัง ฮะ อ้าว แล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าประชุมแล้วนะ ภารกิจนายกเมื่อวานนี้โพสต์รัวๆเลย พบใครก็โพสต์พบใครก็โพสต์พบใครก็โพสต์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ผู้นำประเทศ ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยค่ะท่านก็โพสต์เรื่อยๆเลย ตั้งแต่ประธานาธิบดีสวิตเซอร์แลนด์ที่ให้เกียรติหารือกับท่านนายกเรื่องไทย
อืม
F E F T A F T A
After เอฟ ทีเอ
ค่ะ
อืม
มีการเจรจากันมานานแล้ว เมื่อวานนี้ก็เป็นภาพนี้ค่ะ คุยกัน
อ่า แล้วก็ยังมีใครอีกนะ นี่
มีอดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรโทนี่แบลร์อ่าก็คุยกันเรื่ององค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อไม่หวังผลกำไรอะค่ะ
โทนี่แบร์
แล้วก็จะร่วมมือกับประเทศไทยโดยเฉพาะด้าน
อืม
climate change กับ human development
มีอีกไหม มีอีกไหมรัวๆเนี่ย
มีบริษัทเทเลนอร์
สิบสี่คณะ
เทเลนอร์ค่ะ
อืม
บอกเทเลนอร์เขามั่นใจในศักยภาพประเทศไทยครับ จากที่ได้หารือกับผู้บริหาร เราต้องการจะยกระดับสตาร์ทอัพและต่อยอดเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆได้
อืม
ก็จะเป็นส่วนสำคัญสร้างพื้นฐานระบบเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็ส่งเสริมสตาร์ทอัพประเทศไทยประสบความสำเร็จ เป็นระดับยูนิคอร์นมากขึ้น เทเลนอร์เขาตอบรับและเขายินดีจะสนับสนุนสตาร์ทอัพของเรา
อ้าว อ้าวแล้วที่เมืองไทยดีแท็กอะที่ควบรวมไปกับทรูแล้ว
ค่ะ
อ้าวแล้วยังไงต่อมีอีกไหม
ม
ขอให้เห็นสีสันบรรยากาศนะ
ี Bank of America ค่ะธนาคารขนาดใหญ่ของโลกที่มีสาขาอยู่ที่ประเทศไทย
อืม อืม
อันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเขาขอให้ไทยจัดรถโชว์ด้วย เขาต้องการจะเห็นภาพรวมของการลงทุนทั้งหมด
อืม
มีโคคาโคล่าด้วยนะคะ มีแผนจะขยายการลงทุนในไทย
อันนี้คุณเศรษฐาบอกทั้งสิ้นนะที่ไล่เรียงเนี่ย
ค่ะบอกและไทยเองก็พร้อมจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาครัฐบาลส่งเสริมอยู่แล้ว
อืม
การค้าการลงทุนการขนสินค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ให้สะดวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีศุลกากรภาษีสรรพสามิต
อืมเขาเป็นบริษัทที่เน้นย้ำเรื่องอะไรนะ
Sustainability ค่ะก็คือประเด็นเรื่องลดการใช้ขวดพลาสติก
อืม
ลดปัญหามลภาวะเขาก็เสนอประเด็นนี้นะคะ
อ่าแล้วก็มีนี่อ่าอันนี้อีกเหมือนกันน้องไบรท์เป็นประธานของอดานีกรุ๊ปใช่ไหมบริษัทลงทุนใหญ่ของอินเดียน้องไบรท์เชี่ยวชาญกับพัฒนาท่าเรือกับสนามบินโดยท่านนายกเศรษฐาบอกที่เขาสนใจลงทุนสนใจโครงการแลนด์บริดจ์นะ
คือเขาจะมันมันเป็นการเชื่อมโยงจากการขนส่งอินเดียไปที่ญี่ปุ่นไปที่เกาหลีอะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาจะไปพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องขยายเส้นทางการบินอินเดียมาไทยจะได้เพิ่มนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ
อ่ะแล้วก็ดูมันจะมีนี่คร่าวๆนะเบลเยียมอีกก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับกรณีที่เบลเยียมเข้ามาบอกคุณเศรษฐาเองเลยว่าต้องการให้เปิดเที่ยวบินตรงจากเบลเยียมเพิ่มเติมนะซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกก็รับปากเดี๋ยวจะสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาและถือเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเครื่องบินบินตรงเห็นไหมน้องใบเครื่องบินบินตรงอย่างที่บอกไปนะ
ค่ะ
และยังมีไปพบกับไอ้เกลเซอร์
อ๋อ นี่
เกลเซอร์นะ
ขิงขิงแมนยูใช่ไหมคะ
เออนี่นี่นี่ท่านผู้ชมไหนฟังดูสิ เกลเซอร์เนี่ยเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่านผู้ชม โดยนายกเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลถูกไหม
ค่ะ
โดยก็ได้บอกกับเขาว่าอยากจะให้ทีมฟุตบอลของแมนยูเนี่ยมาเตะที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
แฟนบอลแมนยูเมืองไทยเยอะมาก แล้วก็บอกว่าเป็นการคุยที่แบบเป็นกันเองนะคะ
เป็นกระเด็นถึงขนาดบอกเขาว่ายังไง
ผมเลยอดไม่ได้ต้องขอถามคำถามแทนใจใครหลายๆคนว่า เมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าชั้นนำที่เหมาะสมกับสโมสรระดับโลกอย่างแมนยูสักทีครับ
อืม ฮะ นี่ไปขิงเขานะ ถึงแม้จะเป็นตัวแทนหมู่บ้านของชาวแมนยูในประเทศไทยก็ตามทีที่หลายคนบอก
ค่ะ
อ่ะอองตัวนี้เนี่ยไม่เอาแล้ว แมนยูควรจะไปซื้อกองหน้าที่มันอะไรนะท่านนายกใช้คำว่าอะไรนะ
เมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าที่มันเหมาะสม
ชั้นนำที่เหมาะสมกับสโมสรระดับโลกอย่างคุณสักทีนะ นี่ ขนาดฟุตบอลนะ เกลเซอร์ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน พูดถึงเรื่องนี้ คุณเศรษฐาเมื่อวานยังแวะเข้ามา ประเด็นเรื่องหนุ่มเมืองจันทร์นะน้องไบร์ท
อ๋อ ใช่ค่ะ
แวะเข้ามาอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมที่หนุ่มเมืองูจันทร์เขียนถึงการแถลงของแบงก์ชาติเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย
เรื่องผู้รักษาประต
และหนุ่มเมืองจันทร์บอกฟังดูเนี่ยเหมือนกับการแถลงของผู้รักษาประตู
เหมือนผู้บริหารแบงก์ชาติจะเปรียบตัวเองเป็นผู้รักษาประตูอะค่ะ ก็คือจะมีหน้าที่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างเดียว ไม่ใช่กองหน้าที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
มีหน้าที่รักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวอันนี้มันจะโยงไปหมดเลยนะเกี่ยวกับนโยบายการเงินก็ดีดอกเบี้ยนโยบายเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็ดีเพราะก็รอความเห็นจากแบงก์ชาติใช่ไหม อ่าคุณหนุ่มเมืองจันทร์เขียนว่ายังไงก่อน
บอกว่าคุยแบบคนที่ชอบดูฟุตบอลนะครับ ฟังผู้บริหารแบงก์ชาติเปรียบตัวเองเป็นผู้รักษาประตู มีหน้าที่รักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้เป็นกองหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ฟังแล้วรู้เลยว่าท่านไม่เข้าใจเกมฟุตบอลสมัยใหม่ เพราะฟุตบอลยุคนี้ผู้รักษาประตูจะไม่ได้มีหน้าที่ป้องกันประตูเก่งเพียงอย่างเดียว
อืม
เขาจะขึ้นสูงตอนทีมกำลังบุก ทำตัวเป็นกองหลังคนสุดท้าย ผู้รักษาประตูไม่ต้องขึ้นไปเป็นกองหน้าเพื่อยิงประตูเอง แต่ฟุตบอลยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ส จุดเริ่มต้นของเกมรุกจะมาจากผู้รักษาประตู ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปจากแดนหลัง
อันนี้คนที่ดูบอลก็จะทราบ
อืม
ว่าผู้รักษาประตูในยุคหลังเนี่ย ความสามารถในการเปิดเกม การใช้เท้าด้วยดี สำคัญกว่าความสามารถในการป้องกันตัวประตูใช่ด้วยซ้ำไปสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่นะอันนี้เสริมพี่ตุ้มสักนิดหน่อยและยังไงต่อ
บอกผู้รักษาประตูยุคนี้จึงต้องเล่นบอลด้วยเท้าได้ดี
อืม
ไม่มองแต่ลูกบอลบนฟ้า ต้องก้มหน้ามองดิน มองลูกฟุตบอล ทำความเข้าใจกับผืนหญ้า และเข้าใจผืนดิน
คือสื่อความหมายถึงขนาด <coughs> นี่ผมไม่ได้ตีความเกิดไปสักนิดหนึ่งใช่ไหม เอ่อไม่มองเฉพาะลูกบอลบนฟ้า แต่ต้องมองลงมาก้มหน้าลงมามองดินมองลูกฟุตบอล ทำความเข้าใจกับผืนหญ้าทำความเข้าใจกับผืนดิน นี่หมายถึงประชาชนคนทั่วไปหรือเปล่า
อืม
พี่ตุ้มต้องการจะสื่ออย่างนั้นไหม ถ้าไม่สื่อจะเขียนทำไมใช่ไหม
ค่ะ
เออ ที่จะโยงต่อไปคือคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ยคงถูกใจอ่ะ เข้ามา แชร์โพสต์นี้ แล้วก็เขียนข้อความตอนแรกทำทีเป็นฟุตบอลก่อนน่าสนใจครับโดยสถิติพรีเมียร์ลีกนะ ผู้รักษาประตูอย่างอลิซอง ก็ assist ให้ซาร่า assist แปลว่าคนสุดท้ายที่ส่งลูกให้ก่อนที่จะทำประตูได้ assist ให้ซาร่าทำประตูไปแล้วตั้งสามครั้งเอาสถิติมาข่มอีก
ค่ะ
เหมือนประกาศให้รู้ว่าข้าคือลิเวอร์พูล แล้วบอกอีก ส่วนเอเดอร์สันผู้รักษาประตูแมนซิตี้ ก็เคย assist ให้ทั้งฮาแลนด์กุนโดกันอากูเอโร่คนละประตูโอ้ มีสถิติอีก
แล้วก็บอกว่าผู้รักษาประตูกับกองหน้าช่วยกันได้นะครับ
นั่นก็แปลว่าถ้าเปรียบแบงค์ชาติเป็นผู้รักษาประตู คุณเศรษฐากำลังบอกว่าผมนี่แหละกองหน้า
อา
แล้วมันช่วยกันได้
ดังนั้น ค่ะ
มันก็แปลต้องการจะสื่อความหมายว่าผู้รักษาประตู อย่าไปป้องกันประตูเอาปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเดียว อันนี้อาจจะตีความสักหน่อย ฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยเหมือนลิเวอร์พูล บุกกันชนิดที่กองหลังเข้ามาอยู่ครึ่งสนามเลย แล้วผู้รักษาประตูขึ้นมาตั้งไกลเลย แน่นอน เป็นสมัยใหม่มีส่วนในการเปิดเกมอย่างที่บอกไปตอนต้นเวลาเขาบุกแล้วเราสวนเปิดเกมไป ส่งลูกทำประตูเลย
อืม
กับอีกมุมหนึ่ง โอกาสพลาดมันก็มี
อืม
อันนี้ไม่เข้าใครออกใครคือ การทำเกมแบบนี้โอกาสพลาดมันก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ก็เจอเขาสวนกลับเร็วใช่ไหมคะ
โดนก็สวน
ค่ะ
แต่มันก็แปลให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
กล้าได้กล้าเสีย
อืม
นึกออกใช่ไหม
อืม
กับฝั่งที่อนุรักษ์นิยมก็คือ ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนเอาไว้ประมาณนั้น คือปลอดภัยไว้ก่อน ยังไงก็เซฟไว้ก่อน มันก็คนละมุมไง เอ๊ะมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย ผมจะบอกวันนี้เดี๋ยวตามดูร้อนอีกแล้ว คือกระทู้สด ท่านผู้ชม ถามด้วยวาจา มีสสเพื่อไทยคุณศรียดาปาริมาพันธ์ ถามเรื่องโครงการ Landbridge
ค่ะ
ถามรัฐมนตรีคมนาคม รัฐมนตรีว่าการไม่อยู่สุริยะ
ค่ะ
มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการ
คุณมณพร
เจริญศรี
เป็นผู้ตอบแทน
นั่นก็แปลว่าสสเพื่อไทยเองถามเรื่องโครงการ Landbridge
อ่า
ก็จะเป็นการถามแบบ ถามให้ตอบ
เพื่อให้อธิบาย
ถามไม่ได้ชี้แจง
ค่ะ
ถามให้ได้อธิบายพูดง่ายๆแบบนั้น
ค่ะ
ขณะที่กระทู้ต่อมาเรื่องเดียวกันแต่นี้ก้าวไกลถามละ
คุณสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิค่ะ จะถามเรื่องโครงการ Land Bridge เหมือนกัน แล้วก็ถามรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะ คุณสุริยะไม่อยู่ก็มอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยท่านเดิม คุณมณพรเจริญศรี
อ้าวก็แปลว่าวันนี้ Landbridge เข้าสภา ท่านผู้ชม
ค่ะ
คนมณพรเจริญศรีจะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเอาไม่ใช่ตัวแทนคณะรัฐมนตรีใช่ไหม
ในการตอบเรื่อง Land Bridge ค่ะ
อ้าววันนี้ร้อนแน่ๆท่านผู้ชมเพราะ การถามก็มีทั้งฝ่ายรัฐบาลถามเพื่อให้ตอบมา แล้วก็มีฝ่ายค้านถาม
ของก้าวไกล
ก็คือคุณ
สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นประเด็นคุณเศรษฐา บอกว่าเขาสนใจใช่ไหม
ใช่ ดูไบ ดูไบพอร์ตเวิลด์เขาสนใจค่ะ
อ่ะ